ฮ่าฮ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมฮ่าผมมันคนรวยอะ ทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดหรอก <laughs> เอาละวันนี้จะไปเที่ยวไหนดีนะนึกก่อนนึกก่อน เรามีรถหลายคันนี่ว่าดูสิคันขาวนี่ Mercedes-Benz โอ้ แม่ อุ้ยคันนี้ก็ เบ็นซ์ โอ้โห แต่ละคัน ให้เอาคันนี้เลยดีกว่ามีธงชาติติดด้วย ธงชาติประเทศอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ติดเพื่อความเท่ ถอยหลังก่อนดีกว่า ไปเที่ยวไหนดีนะนึกก่อนนึกก่อน คนรวยทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดนะขับรถเล่นซะงั้นเนี่ยโอ้ รถมีหลายคัน มา อันนี้ก็ถนนส่วนตัวนะเนี่ย ใครห้ามมาวิ่งนะเว้ย ถนนเนี่ย ไอ้ ไฟแดงไว้ ต้องเคารพกฎจราจรหน่อย ใช่ไฟแดงไหมดูสิ เฮ้ย ไฟเหลือง เฮ้ยแดงนี่ว่าเฮ้ยเมื่อกี้มันไฟเขียวแล้วเอ๊ะแล้วกูตาฝาดหรือยังไงเนี่ย ไปเลยละฝ่าไฟแดง <laughs> ถนนส่วนตัวจะไปกลัวใครไปเลย ไป เดินหน้าอย่างเดียวเราอะ <laughs> ฮ่าฮ่า ไม่กลัวใครทั้งนั้น ใครจะมาตัดหน้านะเว้ยชนแหลกไป อ๋อ เอ๊ะจะไปไหนดีเนี่ย ไม่มีจุดหมาย น้ำมันเราเยอะ ขับให้จนกว่าน้ำมันจะหมด เฮ้ย ข้างหน้ามันพวกใครวะ เฮ้ย ไอ้พวกซอมบี้ อยู่ไปก็โลกโลกตายเถอะนี่ไง มันเป็นสถานที่ของข้านะเว้ย เอ็งบุกมาได้ไงเนี่ย <laughs> เฮ้ยผิดไง เดี๋ยวเจอนี่ไงโอ้ ฮ่า เอาเล่นหนักๆไอ้พวกนี้ ไง โผล่มาได้อย่างไรไอ้พวกซอมบี้ นี่ ไอ้ไง นี่ไง ไอ้อีกตัวหนึ่ง ไปใกล้ๆก่อนไปใกล้ๆก่อนเฮ้ยผิด เฮ้ยเล็งดีๆหน่อย เฮ้ยผิดวะไอ้ตัวนี้มันหลบได้ไงวะ ทำไมนี่ไง เรียบร้อย ต่อไปก็ ไป เที่ยวต่อ <laughs> เห็นไหมเห็นไหม โอ้ย ใครก็ต้องอิจฉาเรามันรวยอ่ะ มันไม่น่าเกลียดหรอกทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดอ่ะไป ไปไปไป รู้สึกว่า น้ำมันจะหมดไว้ <laughs> รถคันนี้กินน้ำมันเหลือเกินนะเนี่ยเอ้าไป เรามีปั๊มส่วนตัวไว้ ฮ่าฮ่า เอ้ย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 ถอยถอยถอยเอ้ย เรายังขับรถไม่ค่อยคล่อง ไป ไปไป ฮึด ฮึด ไป เฮ้ยเฮ้ยตั้งลำดีๆก่อนตั้งลำดีๆก่อน ไป เติมน้ำมันหน่อยเว้ย เฮ้ย เติมน้ำมันหน่อย เฮ้ย เฮ้ยโมโหแล้วนะเว้ย กูบอกให้มึงเติมน้ำมันรู้ไหม รถกูมันรถอะไรราคาเท่าไหร่ ฮะ ไอ้พวกกระจอกง่อยรู้ไหม รู้หรือเปล่า ฮะ เฮ้ยมึงกราบรถกูเดี๋ยวนี้ นี่มึงเข้าใจมั้ยมึงกราบรถกูเลย มึงไม่รู้ราคารถกูมึงกราบเลยเดี๋ยวนี้ เฮ้ย อย่าให้โมโหนะเว้ย กราบ ไม่มีใครกราบรถกูเลย มึงรู้ไหมว่ารถกูราคาเท่าไหร่ เฮ้ยโมโหแล้ว ยิงมันเลย ไม่ไงอ้าว โอ้ย โดนปั๊มน้ำมันเราเอ้ยเอาไหมโอ้ยรถ รถของข้า โอ้ดูสิมันจะขับได้ไหมเนี่ยเฮ้ย ขนาดที่กูบอกว่าให้พวกมึงกราบรถกูมันก็ไม่ยอมกราบ เฮ้ย ไปก็ได้ สามล้ออ่ะมันจะไปได้ไหมเนี่ยเอ้ย โธ่ เฮ้ย โอ้โหจริงๆไอ้พวกคันนี้ เฮ้ย เฮ้ยรถใครวะ เฮ้ย มันหรูกับรถเรา อิจฉาแล้วเราอะนี่นี่ หรูกับรถเราเหรอเฮ้ย กูบอกให้กราบรถกูก็ไม่มีใครกราบ